ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Porsche นะครับ ตัว Cayman รหัสตัวถังคือ 981 นะครับ รถคันนี้ลำโพงเดิมเสื่อมสภาพมานะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวชุดลำโพงแทนตำแหน่งเดิมเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของ AUDISON นะครับ โดยเริ่มจากลำโพงชุดหน้าเนี่ย เป็นลำโพง 3 ทางนะครับ AP1 AP4 แล้วก็ AP8 นะครับ ส่วนลำโพงชุดหลังเนี่ยเป็นลำโพงแกนร่วมคือ APX4 นะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิม หลีกเลี่ยงการไป modify รถนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเป็นแบบไหนอย่างไรเราไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับจากการที่เราถอดแผงประตูออกมานะครับ ตามที่ลูกค้าได้แจ้งว่าตัวลำโพงด้านหน้าเนี่ยมีเสียงแปลกๆนะครับ เราก็ได้ทำการแกะตัวลำโพงออกมานะครับ หน้าตาลำโพงจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าขอบด้านในเนี่ยเปื่อยหมดแล้วนะฮะเนี่ยครับ ตามนิ้วชี้ที่ผมชี้เข้าไป ขาด เพราะโครงหรือว่าขอบตัวนี้เนี่ยเป็นกระดาษ ขอบเป็นขอบโฟมบางๆนะครับ พวกนี้เนี่ยคืออายุการใช้งานเขาหมดเลย อันนี้อีกด้านหนึ่งที่ผมแกะออกมาละเนี่ยนะฮะ พอเราแกะตัวลำโพงออกจากเฟรมตัวนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ เปื่อยหมดเลย ปริหมดละ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลำโพงที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ อย่างรถคันนี้เนี่ยข้างหน้า จะมีรูตรงนี้ ซึ่งเป็นลำโพง 3.75 นิ้ว แต่ว่ามีรูมาแต่ว่าไม่มีตัวลำโพงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เรายังไม่ได้แกะอยู่ด้านบนจะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ เราจะใส่เป็นลำโพง 3 ทางเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งเนี่ยเราจะยังคงใช้ปลั๊กเดิม รูน็อตเดิมนะครับ แล้วเราจะใส่ลำโพงตัวนี้เข้าไปด้วย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันต่อว่างานติดตั้งเราเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ในส่วนของลำโพง Tweeter นะครับ Tweeter ของตัว Cayman คันนี้นะครับ จะอยู่ตรงช่องตรงนี้ลำโพงเดิมนะครับลำโพง AUDISON ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ วัสดุจะเป็นคนละแบบกัน การติดตั้งเนี่ย ตัวลำโพงจะถูกซ่อนเข้าไปอยู่ด้านหลังเฟรมตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานติดตั้งที่เราทำเนี่ย เราจะไม่ไปดัดแปลงรถเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องตรงบล็อกของเขา แล้วก็ติดตั้งผ่านเข้าตัวเฟรมเดิมทั้งหมดเลยนะฮะ หลังจากที่เราประกอบตัว tweeter เข้าที่ตัวเฟรมตัวนี้แล้วนะครับ ตัวสายเนี่ยเรายังทำเป็น plug and play แบบนี้ จะไม่มีการไปตัดสายเดิมนะฮะ สายทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการเสียบหมด เพราะงานที่เราทำทุกอย่างเนี่ยเราพยายามจะเน้นในเรื่องของการไม่ไปดัดแปลงรถนะครับ อันนี้ทำการติดตั้งตัวลำโพงเสียงกลางกับลำโพงตัวที่เป็น วูฟเฟอร์นะครับ มาเริ่มจากตัวที่เป็นวูฟเฟอร์ก่อนนะครับ ของเดิมเนี่ยเป็นลำโพง 6 นิ้ว ตอนนี้เนี่ยเราใส่เป็นลำโพงเสียงกลางขนาด 8 นิ้ว ซึ่งเทียบเท่าอยู่ในตัวที่เป็นระบบ Top Hi-Fi ที่อยู่ใน Porsche นะครับ บล็อกเนี่ยทุกอย่างยังคงเป็นน็อตเดิมหมด เราไม่มีการไปเจาะตัวถังนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราทำเข้ากับ เฟรมเดิมทั้งหมดเลย ตัวหน้าแปลนตรงนี้ก็ยังเป็นหน้าแปลนของตัว ติดรถนะครับ เป็นของ AUDISON นะครับ แล้วก็ส่วนตัวลำโพงเสียงกลางเช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้าตัวบล็อกของเขา จากเดิมเนี่ยไม่มีลำโพงตำแหน่งตรงนี้ เราก็สามารถที่จะใส่ลำโพงเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบ เก็บงาน ตัวที่เป็นปลั๊กนะครับ ยังเป็นปลั๊กเดิมอยู่ด้วยนะฮะเนี่ยครับ เราจะไม่มีการตัดสายนะครับ เน้นความเป็นเดิมๆ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เราจะมีเครื่องมือในการเช็คตัวเฟสลำโพงนะครับ ว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ยเราติดตั้ง ต่อขั้วบวกขั้วลบถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเรียบร้อยเสร็จหมด เราก็จะทำการปิดแผงเก็บงานนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ ด้านหลัง ติดตั้งตรงตามตำแหน่งหมดเลยนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะทำการเอาตะแกรงมาปิดกลับเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราประกอบแผงเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ นี่
ลองหมุนไปข้างในดูก่อนก็เดี๋ยว
นี้ลำโพงชุดหลังนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย ประกอบแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับ คงความเป็นเดิมๆตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ครับ งานประกอบทั้งหมดนะครับ ของเจ้า Porsche คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านอยากได้งานที่ไม่ไปดัดแปลงรถนะครับ ทุกอย่างเนี่ยตรงตามระบบ รถ ของ Porsche ทุกอย่างอย่างคันนี้เนี่ยมาเป็น CDR 3.1 นะครับ ให้ทุกอย่างเนี่ยทำตามระบบ CDR นะครับ wiring สายโดยไม่มีการตัดสายไฟ ไม่มีเจาะรถนะครับ ทุกอย่างตรงตามระบบเขา แล้วก็เน้นงานประกอบรถนะครับ ผมเรียนเชิญเลยครับ ลองดูครับกับการติดตั้งชุดลำโพงทั้งหมดของ AUDISON นะครับในรถคันนี้นะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว Cayman นะครับ 981 ในการเปลี่ยนลำโพง AUDISON ทั้งชุดเข้าไปนะครับ ของคันนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINthailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINthailand ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ